เตรียมตัวแข่งงาน PCA ปี 2026 EP 10 ครับ สวัสดีครับทุกคนผมแฟรงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ ตั้งแต่แข่งงาน PCA ครั้งแรกนะครับ ว่ามีการเตรียมตัวกันยังไงนะครับ จากในรูปนะครับก็คือครั้งแรกเลยนะครับ ผมจะแข่งงาน PCA ปี 2023 รุ่น Junior เพาะกาย Bodybuilder นะครับ ตอนนั้นนะครับก็ได้พี่ทศกัณฐ์นะครับโพนีนะครับเป็นคอยช่วยดูแลนะครับ ในการเตรียมตัวแข่งขันนะครับ แข่งขันงานครั้งนี้นะครับ ผมก็เป็นการเตรียมตัวนะครับ ไปลองดูนะครับว่าแข่งขัน ครั้งแรกของงาน PCA นะครับ ว่าเราอยู่ในระดับไหนนะครับ หรือไซส์ของกล้ามเนื้ออยู่ในระดับไหนนะครับ ผลสรุปออกมานะครับก็ได้ที่2นะครับในปี 2023 นะครับของรุ่น Junior Bodybuilder นะครับหลังจากนั้นก็มีการเก็บตัวยาวๆนะครับ จนถึงปี 2024 นะครับ ผมก็ป่วยมีการเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็คืออาการนะครับก็จะเป็นแผลในกระเพาะนะครับ พอดีทำงานหนัก นะครับ ไม่ค่อยกินข้าวตรงเวลาสักเท่าไหร่นะครับ จนกลายเป็นแผลในกระเพาะนะครับ ก็เลยได้ พักยาวๆนะครับ ปี 2024 นะครับ แล้วนะครับก็มาถึงปี 2025 นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสแข่งขันรุ่น Classic Physique นะครับกับแล้วก็รุ่น Bodybuilder นะครับ จะแข่งทั้งหมดรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ งานจะจัด 2 รอบนะครับ รอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ ในรอบเช้านะครับก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับได้ที่4นะครับ แล้วก็ Bodybuilder ได้ที่1นะครับ แล้วก็ในรอบบ่ายนะครับ ก็จะแข่งขันเป็นรุ่น Bodybuilder นะครับ แข่งขันแค่รุ่นเดียวนะครับ ก็ได้ที่ 2 มานะครับ สรุปแล้วนะครับ ผมก็ได้ทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ ก็ได้แข่งรุ่น Overall 1 รุ่นนะครับ สรุปทั้งหมดนะครับ ผมก็จะได้ทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ แล้วก็ 1 ตัวนะครับ ไปแข่งปลายปีนะครับ มีโอกาสได้ไปแข่งอีก1รอบครับ แต่ว่าปีนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ ขอเตรียมตัวแข่งปีหน้าแล้วกันนะครับ เพราะปีนี้มีจุดด้อยหลายจุดนะครับ ที่ต้องกลับมาแก้นะครับ เพื่อปีพัฒนาตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับ เพื่ออยากได้ดาบนะครับ ถ้าได้ดาบนะครับ เราจะกลายเป็น โปรของรุ่น PCA นะครับ หรืองานของ PCA นะครับ เพื่อได้ดาบนะครับ เราจะได้ใช้คำว่าโปรนำหน้านะครับ สำหรับผมนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของในงาน PCA นะครับ ที่ผมจะแข่ง ก็เลยได้ทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับ ว่าผมจะได้โปรในปีหน้าหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ